เวลาที่เราตอบรับโอกาสเนาะก็กลายเป็นเราได้รับสิ่งดีๆ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ อันเนี้ยมันเติมเต็มแล้วเป็นสิ่งที่เราอยากจะส่งมอบให้กับผู้คนนะคือเราอะส่งเสริม item ของเราให้ทุกคนเติมเต็มความมั่นใจ แล้วก็ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วย
Let me be your shield.
ปกติแล้วเวลาที่ทำผ้าคลุมลายหนึ่งอะ Femineen อะจะต้องออกแบบผ้าคลุมที่เป็นลายพิมพ์ออกมาเนาะบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ต่างๆของแบรนด์หรืออะไรประมาณนี้แต่สิ่งที่มันออกมาเป็นคอลเลกชันเนี้ยได้อะเราก็นำตัว F มาซึ่งไม่ได้แปลว่า Femineen ที่เป็นแบรนด์ Femineen นะแต่แปลว่า Femineen ที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงทุกคนตัว N นะคะมาจาก 3 คำเนาะคำแรกเลยก็คือคำว่า natural มีความเป็นธรรมชาติคำที่ 2คำว่า neat ปานีตพิถีพิถัน ส่วนคำที่ 3 คือคำว่านูดในภาษาอาหรับอะแปลว่ารัศมีเวลาคนเดินมาแล้วดูแบบมีนูดอะคือแบบมีรัศมีอะหรือภาษาไทยออร่าใช่ออร่ามีความผ่องใสประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เลยทำ F กับ N อะนำมาร้อยเรียงกันเรานึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราเคยอ่านบทความมามันพูดถึงเรื่องของ dot เนาะจุดจุดเดียวอ่ะมันไม่สามารถที่จะเติมเต็มเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ได้มัน F กับ N ธรรมดามันอาจจะได้แค่อะไรบางอย่างที่เล็กๆอันเดียวแต่พอ F กับ N อ่ะมาร้อยเรียงอ่ะมันเกิดการเป็นแบบเหมือนกราฟิกที่มันกลายเป็นดอกไม้พอจากดอกไม้ดอกเดียวอ่ะมันรวมกันใหญ่กว่านั้นไปอีกอ่ะเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกใหญ่เป็นลายพิมพ์ที่มันกว้างขึ้นซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นความพิเศษอะในการร้อยเรียงให้มันออกมาแบบสวยงามแบบนี้เป็นลายพิมพ์แบบนี้ที่ตั้งใจเรียบเรียงออกมาให้มันลงตัวแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ ไฮไลท์สำหรับผ้าคลุมรุ่นนี้เนาะมันก็บอกเลยว่าก็คือ FN นั่นแหละที่อยู่บนนั้นอันนี้คือเป็นไฮไลท์เลยแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบอยากนำเสนอให้ทุกคนได้เห็นไฮไลท์ของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือโทนสีที่เราเลือกมาความลงตัวเรามีความเข้าใจเนาะเราต้องการใช้ใน everyday look ในชีวิตประจำวันดังนั้นอะความลงตัวของการที่เวลาที่มันมาอยู่บนหน้าเนี่ยเราเรียบเรียงมาแล้วเราคัดมาแล้วว่าพับออกมาเป็นอย่างนี้ตรงนี้อยู่ตรงหน้าแบบนี้ลายอยู่ตรงขอบแบบนี้ติดยังไงได้บ้างทำยังไงได้บ้างอันนี้พี่ว่ามันเป็นแบบไฮไลท์สำคัญนะที่มันทำให้แบบทุกคนแบบจดจำแล้วก็เกิดความมั่นใจในเวลาที่คนซื้อไปใส่แบบนี้ค่ะความมั่นใจเนี่ยมาจากการทำสินค้าที่มีคุณภาพที่เราส่งต่อไปเนาะแบรนด์ Femineen จะมี brand identity อยู่ 3 คำอีกคำหนึ่งคือคำว่า quality เนาะคุณภาพคุณภาพเนี่ยเวลาที่เราเดินไปไหนอะแล้วเราใส่ของที่มีคุณภาพมีความเนี้ยบอะในความเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ใส่อะพอมีคุณภาพปุ๊บอะเรารู้สึกมั่นใจคือเราอะส่งเสริม item ของเราให้ทุกคนเติมเต็มความมั่นใจแล้วก็ทำให้เราได้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นด้วยไม่ได้เป็นแค่แบรนด์เสื้อผ้าหรือเป็นแค่แบบ accessory เนาะ Femineen คือชีวิตเนาะดังนั้นถ้าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของผู้หญิงอะที่เติมเต็มเขาอะให้เกิดความมั่นใจได้อะแน่นอนว่าอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดของชีวิตพี่อะที่ต้องการที่จะทำให้กับผู้คนเลยเพราะว่าเราเติมเต็มมากอะในการที่แบบทำให้ผู้หญิงมีงานที่ดีได้ทำทุกสิ่งที่ฝันได้ตอบโจทย์ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนอยากทำเพราะว่าเราส่งเสริมความมั่นใจให้กับผู้คนแบบนี้ค่ะเพราะว่าทุกวันเป็นวันสำคัญของทุกคนค่ะ